ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม ครับผม ครับในช่วงนี้นะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต2นะครับก็ได้มีการออกประเมินนะครับสถานศึกษาพอเพียง ก็คิดว่าคงประมาณกลางเดือนนะก็คงจะแล้วเสร็จนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ คณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาลูกๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านนายอินนาโอนครพัฒนานะฮะต้องขอขอบคุณคณะกรรมการชุดท่านนิกูลมณีรัตน์ คุณพันนวดีมณีรัตน์คุณอดุลไพศาลซึ่งเป็นศึกษานิเทศนะครับได้ ให้คำแนะนำโรงเรียนของเราเพื่อการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้เตรียมกันแล้วกันนะครับทุกโรงเรียนคงมีตารางเรียบร้อยแล้ว และก็ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต2ได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาโครงงานคุณธรรมจริยธรรมเยาวชน ทำความดีถวายในหลวงและชวนน้องท่องพุทธวจนะนะครับซึ่งผลการแข่งขันนะครับทางเขตพื้นที่ได้ประกาศดังต่อไปนี้นะครับกิจกรรมชวนน้องท่องพุทธวจนะชนะเลิศได้แก่โรงเรียนบ้านท่าอุเทนรองชนะเลิศอันดับ1โรงเรียนบ้านอ้วนรองชนะเลิศอันดับ2โรงเรียนบ้านค้อโรงเรียนบ้านห้วยไหสมบูรณ์โครงงานคุณธรรมจริยธรรมนะครับประเภทโรงเรียนนะครับระดับประถมศึกษาชนะเลิศโรงเรียนบ้านค้อรองชนะเลิศอันดับ1โรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์นะรองชนะเลิศอันดับ2โรงเรียนบ้านท่าบ่อระดับมัธยมศึกษานะครับชนะเลิศโรงเรียนบ้านหาดแพง รองชนะเลิศอันดับ1โรงเรียนชุมชนเอื้องก่อนาดีรองชนะเลิศอันดับ3โรงเรียนบ้านนาคอยประเภทนักเรียนนะครับระดับประถมศึกษานะครับชนะเลิศนะครับโรงเรียนบ้านค้อดีกว่าทุกรางวัลเลยนะครับท่านคุณครูวนิดา รองชนะเลิศอันดับ1โรงเรียนบ้านท่าบ่อรองชนะเลิศอันดับ2โรงเรียนบ้านโพไซทองระดับมัธยมศึกษานะครับประเภทนักเรียนนะฮะชนะเลิศโรงเรียนบ้านท่าบ่อรองชนะเลิศอันดับ1โรงเรียนบ้านหาดแพงรองชนะเลิศอันดับ2โรงเรียนราชสามัคคีนะครับวันนั้นท่านวงสายเตโชก็ให้ทุกโรงเรียนที่ชนะการประกวดนะครับที่ยังไม่รับรางวัล ไปรับรางวัลที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะครับภายในวันที่6ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับหากพ้นกำหนดนะครับถือว่าไม่ประสงค์รับรางวัลแล้วก็ให้นำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับ1ฉบับนอกจากนั้นครับลุงพร้อมนะครับวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับก็ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมและประกวด กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนานะครับฉลองพระชนษา100 ปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประจำปีพุทธศักราช 2556 นะครับงานนี้เจริญพรคำจารย์ก็ได้ไปศึกษาดูงานแล้วก็ให้กำลังใจลูกหลานนะฮะทุกโรงเรียนนะฮะผลการประกวดนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการบุญเลื่อนสิมลีนะครับลงภาพที่ Facebook นี่ประมาณ300 กว่าภาพนะครับทุกโรงเรียนที่ไปได้รับรางวัลก็ รวมทั้งไม่รับรางวัลด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานได้มีเวทีในการแสดงความสามารถผลการแข่งขันนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับ พระศีลธรรมในโรงเรียนต้นแบบประจำจังหวัดนครพนม ชนะเลิศก็ได้แก่พระครูวิชิตวรเขต สวดมนต์หมู่สรพัญญะนะครับช่วงชั้นที่ 2 ชนะเลิศโรงเรียนชุมชนบ้านสามผง รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนเทศบาล 1 หนองแสง รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์นะครับสวดมนต์หมู่สรพัญญะช่วงชั้นที่ 3 นะครับชนะเลิศโรงเรียนสามผงวิทยาคม รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคม สวดมนต์หมู่สรพัญญะช่วงชั้นที่ 4 นะครับชนะเลิศโรงเรียนดงดาวแจ้งพัฒนาศึกษา รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูล การบรรยายธรรมะนี่ก็สุดยอดเลยนะครับช่วงชั้นที่ 1 นะครับชนะเลิศโรงเรียนเทศบาล 4 นครพนม รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนอนุบาลนครพนม รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนวัดพระธาตุพนมการบรรยายธรรมช่วงชั้นที่ 2 นะครับชนะเลิศโรงเรียนอนุบาลนครพนม นามสกุลคุ้นๆนะครับณัชชาวารีนี่รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนเทศบาล 4 นครพนม รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนบ้านกุลุคุนะครับการบรรยายธรรมช่วงชั้นที่ 3 นะครับชนะเลิศโรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคมรองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนนาแกพิทยาคม รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนอุเทนพัฒนา การบรรยายธรรมช่วงชั้นที่ 4 นะครับชนะเลิศโรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคม รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนอุเทนพัฒนา รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูลนะครับการตอบปัญหาธรรมะนะครับช่วงชั้นที่ 1 ชนะเลิศโรงเรียนบ้านหัวบึงทุ่งรองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนวัดพระธาตุพนม รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนบ้านคำเตย การตอบปัญหาธรรมะช่วงชั้นที่ 2 นะครับชนะเลิศโรงเรียนพระกลางวิทยาคาร รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนวัดพระธาตุพนม การตอบปัญหาธรรมะช่วงชั้นที่ 3 นะครับชนะเลิศ โรงเรียนปราปากวิทยา รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์การตอบปัญหาธรรมะช่วงชั้นที่ 4ชนะเลิศนะครับโรงเรียนปราปากวิทยา รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนอุ่มเม่าประชาสรรค์ รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนหนองสนพิทยาคม แล้วก็มาการกล่าวคำอาราธนาและถวายทายทานนะครับช่วงชั้นที่ 1 นะครับชนะเลิศโรงเรียนบ้านใต้พลสวรรค์รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง กล่าวคำอาราธนาและถวายทานช่วงชั้นที่ 2 นะครับชนะเลิศโรงเรียนบ้านชุมชนบ้านสามผงรองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนบ้านค้อรองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนบ้านนาราชควาย การกล่าวคำอาราธนาและถวายทานช่วงชั้นที่ 3 นะครับชนะเลิศโรงเรียนอุเมาประชาสรรค์ รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูล รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนมหาชัยวิทยาคม การกล่าวคำอาราธนาและถวายทานนะครับ ช่วงชั้นที่ 4 ชนะเลิศนะครับ โรงเรียนศรีโคตรบูรณ์ รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคม รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนกุดฉิมวิทยาคม แล้วก็รายการสุดท้ายนะครับ การร้องเพลงลูกทุ่งส่งเสริมศีลธรรมจริยธรรม ระดับประถมศึกษานะครับ ชนะเลิศนะครับ โรงเรียนศรีโพนทอง โรงเรียนโพนทองวิทยาคารนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนบ่อสะอาด รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนอุเทนวิทยาคาร ท่านผอ.พัชรพงษ์ยิ้มแป้นในงานนี้นะครับ ระดับมัธยมศึกษาร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ ชนะเลิศโรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูล รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนกุตะไก้วิทยาคม รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยานะครับ ก็ยังเหลือ 1 รายการที่ยังไม่ประกาศก็คือการประกวดสื่อการสอนศีลธรรม VCD เรื่องสั้นนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับลูกหลานครูบาอาจารย์นะครับ ที่ได้บ่มเพาะของลูกหลานของเราให้มีเวทีนะครับ ขากลับเจริญพร คำจารย์มาแวะที่โรงเรียนศรีโพนทองวิทยานะครับ ก็ขอแสดงความชื่นชมกับครูบาอาจารย์ท่านผู้บริหารนะครับ ที่พัฒนาโรงเรียนได้เยี่ยมเลยนะครับ โรงเรียนดีศรีตำบล สภานักเรียน มีผลงานมากมายเลยนะครับ จากการบริหารจัดการของท่านผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์ ปาพรหม ท่านรองสัมพันธ์ นวลงามนะฮะ โดยเฉพาะเพื่อนครูทางนั้นนะครับ เป็นเพื่อนครูเป็นแฟน 5 นาทีสำหรับเพื่อนครูของเรานะฮะ คุณครูปิยนุชนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะฮะ ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับ ท่านผู้อำนวยการพัชรพงษ์ ทัดศรีนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ บอกว่าวันนี้นะครับ ทางคณะกรรมการนิเทศเต็มพิกัดนะครับ จะนิเทศโรงเรียนในเครือข่ายอุเทน โนนตาล ท่าจำปา และก็เวินพระบาทนะครับ ทุกโรงเรียนก็เตรียมพร้อมก็แล้วกันครับ ลุงพร้อมครับ สวัสดีครับ
พร้อมก็แล้วกันครับ ลุงพร้อมครับ
ครับผมครับ เอาก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนเทศบาล 3 หรือเปล่าครับ อ้าว ชนะเลิศระดับประเทศการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุระดับ ป.4 ถึง 6 โรงเรียนเทศบาล 3 นะฮะ อันนี้ก็ไปรับรางวัลมาแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณครูสมภารและคุณครูสำราญ กิติศรีวรพันธ์ครับ ที่สูญเสียคุณตาขาน กิติศรีวรพันธ์ครับ อายุ 88 ปี ซึ่งเป็นมารดา เป็นบิดาครับ ขออภัย ซึ่งในขณะนี้ฮะ ศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านเลขที่ 127 บ้านโพน ตำบลโนนตาล อำเภอท่าอุเทนครับ บ้านโพนนี่ก็ทางไปทางบ้านบ่าว่า และจะประกอบฌาปนกิจศพคุณตาขาน กิติศรีวรพันธ์นะครับ ในวันที่ 8 สิงหาคม เวลา 15 นาฬิกา ที่บริเวณของเจ้าภาพเองนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวมายังบรรดาญาติพี่น้องที่เคารพนับถือได้ทราบโดยทั่วกัน และก็ตลอดที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลก็จะมีการประกอบพิธีสวดอภิธรรมเป็นประจำทุกคืนนะครับ ครับ มาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้าน มาตรฐานสากล
มหาวิทยาลัยนครพนมประกาศรับสมัครผู้สนใจเข้ารับการสรรหาเพื่อดำรงตำแหน่งคณบดีวิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 9 สิงหาคมนะฮะ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสภามหาวิทยาลัยนครพนม อาคารสารสนเทศเพื่อการบริหาร ชั้น 4 ครับ โทร 042532477 ต่อ 1153 นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการในเรื่อง